สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูอนงค์หงส์ทอง ในวิชาสังคมศึกษา
มารยาทชาวพุทธคือ ระเบียบปฏิบัติต่างๆ ที่ชาวพุทธพึงปฏิบัติให้ถูกต้องและเหมาะสม การปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระภิกษุ พระภิกษุเป็นปูชนียบุคคลของชาวพุทธ เราพึงปฏิบัติต่อท่านด้วยความเคารพและปฏิบัติตามคำสอนของท่าน การปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระภิกษุที่ชาวพุทธพึงปฏิบัติให้ถูกต้องคือ การไปหาพระภิกษุที่วัด เราควรปฏิบัติตนให้เหมาะสม และรักษามารยาททั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจให้เรียบร้อย เช่น การแต่งกายควรแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ผู้ชายสวมกางเกงขายาว ไม่ปล่อยชายเสื้อออกมานอกกางเกง ผู้หญิงควรสวมกระโปรง หรือกางเกงขายาว แบบสุภาพสีเรียบร้อยนะครับ การสนทนา ในการสนทนากับพระภิกษุต้องใช้คำพูดที่สุภาพ และควรประนมมือขณะพูดกับท่าน การใช้สรรพนามแทนตัวเอง ผู้ชายใช้คำว่าผมหรือกระผม ผู้หญิงใช้คำว่าดิฉันหรือหนู การใช้สรรพนามแทนพระภิกษุใช้คำว่าพระคุณเจ้า หลวงพ่อ หรือท่านนะครับ การปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระภิกษุมีข้อปฏิบัติในเรื่องการยืน การเดิน การนั่ง ดังนี้นะครับ การยืน เมื่อยืนต่อหน้าพระภิกษุจะต้องอยู่ในอาการที่สำรวม ตัวตรง มือประสานกันอยู่ที่ด้านหน้า ก้มศีรษะลงเล็กน้อยพองาม หากมีการสนทนาควรยกมือประนมที่หน้าอก หรืออยู่ในอาการที่สำรวมนะครับ การเดิน เมื่อเดินสวนกับพระภิกษุให้เราหลีกเข้าทางด้านซ้ายมือของท่าน แล้วยืนตรง หันหน้าเข้าหาพระภิกษุ น้อมตัวลง ยกมือไหว้ รอจนท่านเดินผ่านไป แล้วค่อยเดินต่อ กรณีเดินตามพระภิกษุ ให้เราเดินเยื้องไปทางซ้ายมือเล็กน้อย ระยะห่างประมาณสองก้าว แล้วเดินตามด้วยอาการสำรวมนะครับ การนั่ง การนั่งต่อหน้าพระภิกษุควรนั่งพับเพียบห่างจากท่านพอประมาณ เก็บปลายเท้า ไม่นั่งในที่เสมอกับท่าน นั่งตัวตรง ไม่เท้าแขน มือสองข้างวางประสานกันที่หน้าตัก หากมีการสนทนาควรยกมือประนมทุกครั้ง เพื่อแสดงความเคารพนะครับ